เช้าขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องคิดว่าฉันจะไปทำงานอะไรคิดทุกว่าวันนี้เนี่ยฉันจะปวดท้องไหมจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบไหมจะหาห้องน้ำได้ตรงไหนให้เร็วที่สุดจะทำยังไงกับชีวิตวันนี้ชีวิตอยู่ไปวันๆเขาเรียกนะคะ
บางคืนก็หลับสบายบางคืนมันก็ไม่สนิทบ้างเนี่ยค่ะตอนนี้มันจะมีปัญหาเรื่องเวลานอนไม่หลับเนี่ยมันก็จะปวดปัสสาวะเข้าห้องน้ำบ่อย มันจะทำให้รบกวนการนอนแบบนอนไม่ต่อเนื่องอะค่ะแต่บางวันนี้ก็คือหลับสนิทจนกระทั่งแบบลืมไปเลยไม่ได้เข้าห้องน้ำก็มีอยู่วันนะคะแบบหลับวันนั้นหลับสนิทมากไปหน่อยพอตื่นเช้ามาปกติเราจะเคยเข้าห้องน้ำกลางคืนเนี่ยวันละหลายหนใช่ไหมคะมีอยู่วันวันนั้นหลับสนิทมากพอก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยพอตื่นมานี่มีความรู้สึกที่เราปัสสาวะเหมือนมันไม่สุดอะค่ะมันก็จะปวดหน่วงๆอะไรเงี้ยมีความรู้สึกเอ้ยมันไม่ค่อยดีแล้วอะค่ะ
เป็นท้องน้อยน่วงน่วงเจ็บพอเจ็บมานี่กับปวดเหี่ยวนี่ไปห้องน้ำบ่ทันก็เหี่ยวเหี่ยเหี่ยวหยอดพุ่นละค่ะ เหี่ยสะซ้ายไปโลดแล้วลูกหลานเขาก็หัวควนเนาะค่ะว่าโอ้ยยายเนี่ยมันเป็นตาหนายเนาะ เหี่ยวเหี่ยเหี่ยวห้วยไปเขาว่า
จักว่ามันเป็นโรคอิหยังของมันเอาโลด ปวดเหี่ยวว่าซั่นก็ เหี่ยวคือจังมันสิเหี่ยไปนำทางก็เหี่ยไปนั่นล่ะหั้งบ่หลายไปฮอดห้องน้ำบัดเซาจ้อยจะว่าเป็นจั่งใด คือว่าเป็นอิหยังเพิ่นว่าไปซัมพ่อบ่อยากไปทางไกลล่ะขึ้นรถก็ ย้านโชเฟอร์เพิ่นบ่จอดให้เหี่ยวคันยามปวดเหี่ยวน่ะบ่แม่นหยังดอก คันย้านเพิ่นรำคาญน่ะนะ เอออาการแบบนี้เป็นมาโดนแล้วเด้บ่แม่นเที่ยวๆเด้เป็นมาได้สี่ปีห้าปีแล้วไปหาหมอไสก็แล้วลูกเต้าพาไปหาก็ คือเก่า
อาการที่เรียกว่าการขัดเบา ปัสสาวะเล็ด หรือว่าทางเดินปัสสาวะอักเสบ ฉี่ไม่ออกนะคะ รวมถึงว่าเวลาฉี่แล้วมันแสบๆขัดๆนะคะ อันนี้เป็นโรคยอดฮิตที่เรียกว่าสาวๆ แล้วก็สาวรุ่นใหญ่เนี่ยเข้ามาปรึกษากันที่ร้านเยอะมาก สาเหตุส่วนใหญ่เลยเนี่ยมันก็จะมาจาก เอ่อชอบกลั้นปัสสาวะนะคะ แล้วก็เวลาปวดปัสสาวะไม่ยอมไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นหลักเลย ซึ่งถ้าคนที่ปล่อยไว้นานๆเนี่ย มันก็จะลุกลามกลายเป็นปัญหาของเรื่องของกรวยไตอักเสบ ซึ่งก็พบบ่อยอีกเช่นกันนะคะ
แต่ตอนนี้หลังจากที่กินตัวนี้ได้ความรู้สึกเราควบคุมได้ปัสสาวะมันก็แบบไม่ได้บ่อยแบบจนกระทั่งแบบไปไหนทีลำบากเราต้องกังวลกับเรื่องการขับถ่ายปัสสาวะ พอไปได้กระปุกหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้ก็มีความรู้สึกดีขึ้นการขับถ่ายปัสสาวะก็ปกติอะค่ะไม่มีแสบขัดไม่มีแบบหน่วงหน่วงอะไรเนี่ยค่ะก็ดีขึ้นนะคะก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้คนอื่นที่เออมีอาการเหมือนกันลองดูนะคะแล้วอาจจะได้เห็นผลดีเหมือนที่ดิฉันเป็นอยู่เนี่ยค่ะ
เอาบัดนี้มาได้ยินดีเจเพิ่นเว้าเนาะค่ะฟังวิทยุเพิ่นก็ว่ายาตัวนี้ตัวนั้นมันดีเนาะค่ะลองซื้อมากินเบิ่งเนาะค่ะ มันก็ดีคือเพิ่นว่าอีหลีเนาะค่ะเช้ากินไปประมาณจักสองสามกล่องนี่รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะเรื่องเหี่ยวหยอดเหี่ยวยัดที่ไปน้ำถอกน้ำทางจอดเหี่ยวน้ำทางนี่ก็บ่มีแล้วเด้ค่ะบ่ได้จอดเหี่ยวน้ำทางอีกแล้วค่ะรู้สึกว่าดีอีหลีค่ะยาตัวนี้ เหี่ยวหยอดเหี่ยวยัดดีๆลองซื้อมากินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
เออซุมื้อนี่ไข้ขึ้นแล้วลูกสาวมันไปหาซื้อ อีหยังบูนี่มาให้กินก็ได้กินนั่นแหละเขาเอาหยังมาให้กินก็ต้องกินแหละเนาะมันทรมานหลาย เออกินมาได้กินมานี่ได้สามมื้อสี่มื้อเพิ่นว่าให้กินมื้อละเม็ดว่าซั่นว่าก็กินตามเพิ่นบอกกันละอันเฮาเป็นคล้ายๆเหี่ยวหยัดเนาะผู้ใดก็สิเคยเป็นอยู่ตัวมันทรมานมันรำคาญ ลูกสาวซื้อมาให้กินแล้วมันก็ ดีขึ้นอยู่ซุมื้อนี่ เหี่ยวนี่ไปนั่งเหี่ยวเนี่ยโอ้ยว่ามันได้แต่เป็นเป็นคุพุ่นล่ะ เหี่ยวออกสำบายสำบาย ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเด้ซื้อว่ากินฮอดเบิดกระปุกมันสิ ส่ำใดขนาดกินสามสี่เม็ดนึงก็ถือว่าดี สุดยอดเลย ของเพิ่นดีอีหลี
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะกำลังจะบอกว่าฟาเลเซียช่วยคุณได้ทำให้คุณพลิกชีวิตกลับมามีความสุขเหมือนชีวิตที่เรารู้สึกว่านี่หรือชีวิตไม่ใช่วันวันหนึ่งนั่งเศร้าแล้วก็ถามตัวเองว่าฉันไม่อยากให้มันเช้าเลยเพราะว่าเช้าต่อไปแล้วเราจะดิ้นรนต่อไปยังไงแต่ตอนนี้ก็อยากให้รีบเช้าไวๆเพื่อที่จะไปมีความสุขไปทำมาหากินต่อสู้กับชีวิตที่มันแบบ ลำบากยากแค้นในเศรษฐกิจแบบนี้ฟาเลเซียช่วยคุณได้ในทางเลือกที่คุณต้องเลือกนะคะเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบกรวยไตอักเสบแล้วก็ปัสสาวะกระเลียกระล่ากระปิดกระปอยรับรองนะคะเพียงแต่คุณทานไปแป๊บเดียวนะคะชีวิตคุณจะพลิกทันทีเลยค่ะจะพลิกแบบไหนคุณต้องสนใจตัวคุณแล้วนะคะ
นี่ค่ะ ฟาลิเซียค่ะ แก้ปัญหาได้แบบโอ้ยแม่ใช้เองแล้วนะคะ แม่มีความรู้สึกว่ามีความสุขมากเลยค่ะ ที่เราเนี่ยมีระบบขับถ่ายภายในร่างกายที่สะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับใครๆนะคะ คือเวลาเราไปไหนมาไหนอ่ะก็ไม่ต้องบอกจอดด้วยจอดด้วยเข้าห้องน้ำอะไรอ่ะไม่ต้องเลยค่ะ เพราะว่าฟาลิเซียช่วยแม่ได้ค่ะ